สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่จะมาแนะนำในการ เลือกใช้ห่วง สำหรับห่วง ทำที่ดักไก่ ดักนกกวักนกอีลุ้ม ทำยังไง ใช้ไปหลายๆปีห่วงไม่ฝืดไม่สะดุดปม ระหว่างห่วง ทองเหลืองกับห่วงสแตนเลส ผมแนะนำห่วงสแตนเลส เพราะว่ายิ่งใช้ยิ่งลื่น แต่ห่วงทองเหลืองลื่นปีแรก ปีที่สอง พอ ขึ้นเขียว จับขี้ไคล ความลื่นจะไม่มี จะสะดุด และเคล็ดลับ เล็กๆอีกอย่างหนึ่ง คือทรงของห่วง ซึ่ง อันเนี้ยคนจะมองข้าม เราไปดูกันครับ ว่าเคล็ดลับมันคืออะไร
สวัสดีค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะมาทำความรู้จักกับห่วง สำหรับทำครืนดักไก่นกชนิดต่างๆค่ะห่วงที่จะแนะนำวันนี้เป็นห่วงดัดจากลวดสแตนเลสเบอร์16ขนาด 1.5 มิลและห่วงดักนกอีลุ้มนกกวักเบอร์19ขนาด 1.0 มิล ลวดสแตนเลสเป็นลวดที่ยิ่งใช้ยิ่งลื่นไม่ขึ้นเขียวหรือขี้ไคล ท่านจะมองเห็นความแตกต่างทำไมห่วงของเราจึงมีความโค้งงอตรงปลายเมื่อติดขาไก่หรือนกห่วงจะโค้งรัดเข้ารูปกับขาพอดีทำให้มีการรัดมีความแน่นมากยิ่งขึ้นซึ่งแตกต่างจากห่วงที่ดัดมาตรงๆจะไม่โอบรัดได้แบบห่วงที่มีความโค้ง นี่เป็นการพัฒนาแก้ไขปัญหาห่วงสะดุดปม เพราะเมื่อห่วงไม่สะดุดปมการไหลที่ราบรื่น จะทำให้ห่วงรูดที่เดียวสุดปลายเชือกทันทีไม่มีการติดขัดไก่หรือนกที่ติดบ่วงจะไม่มีโอกาสสะบัดขาออกจากบ่วงได้ จากประสบการณ์ในการทำครืนดักสัตว์ชนิดต่างๆทำให้เราพบช่องทางในการแก้ไขปัญหานกติดหลุดได้มากขึ้นจนแทบจะไม่มีนกหรือไก่ตัวไหนที่ติดแล้วหลุด และที่สำคัญมากกว่านี้ความโค้งงอของห่วง จะช่วยไม่ให้ห่วงสะดุดกับปมเชือกที่ต่อกับปลายเอ็นแม้การต่อเป็นปมใหญ่ ให้ท่านสังเกตให้ดีค่ะเวลาที่ห่วงวิ่งขณะไก่หรือนกเดินชน ถ้าเป็นห่วงที่ถูกดัดมาแบบตรงจะเอียงหรือนอนในขณะบ่วงกำลังรูด แต่ห่วงที่เราดัดแบบโค้งขณะรูดห่วงจะวิ่งไปในแนวตั้งตรง ปัญหาห่วงสะดุดปมจึงหมดไปและยิ่งกว่านั้นการดัดห่วงในรูปแบบโค้งงอแบบนี้ ยังส่งผลดีให้การรัดขาไก่หรือนกเข้ารูปและรัดได้แน่นยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะต่อปลายเอ็นด้วยเชือกไนลอนหรือว่าจะต่อด้วย PE ก็ตาม จากประสบการณ์ที่เราใช้งานการคำนวณขนาดลวดให้พอดีมีความสำคัญมาก ทางท่านคิดว่าห่วงจะอ้าเวลาติดจึงใช้ห่วงที่มีขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นเพื่อความแข็งแรง แต่นั่นจะเป็นผลเสียเวลาที่ติดนกหรือไก่ด้วยน้ำหนักและขนาดของห่วงที่มีมากขึ้น ทำให้วงรัดคลายตัวออกเวลาเชือกไม่ตึงหรือเวลานกหรือไก่ดิ้น จากประสบการณ์ที่เราใช้มานกกวักนกอีลุ้มใช้ลวดขนาด 1.0 มิลก็เพียงพอ และไก่ใช้ขนาด 1.5 มิลก็สามารถรับแรงกระชากได้สบายๆ เราขอแนะนำเพิ่มเติมสำหรับท่านที่มองหาหลักสำหรับทำครืนไก่ ขนาด 8 มิล ความยาว 8 นิ้ว เราจะแนะนำร้านสำหรับสั่งซื้อไว้ใต้คลิป ไม่ว่าจะเป็นหลักทำครืนไก่ห่วงไก่ห่วงนกกวัก นกอีลุ้มกดสั่งผ่านแอป Lazada หรือ Shopee ใต้คลิปได้ค่ะ เราขอขอบคุณที่ทุกท่านติดตามรับชมคลิปของทางช่องเรา หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่น้อยก็มากสำหรับมือใหม่แต่สำหรับมือเก่าขอแค่เล่าสู่กันฟังค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ได้ฟังเคล็ดลับ รายละเอียด เกี่ยวกับห่วง ก็หวังว่า จะเป็นแนวทาง ที่จะทำให้สายล่าทุกท่านนำไปพัฒนาปรับปรุงต่อยอด เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ช่องของเราด้วยเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาเล่าสู่กันฟังอีก ขอบคุณมากครับ